น้องพี่ครับ น่ารักมาก
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ ppkritt หน่อยค่ะ
โอ้โห สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห ฟังไม่ไหวครับ
ฟังไม่ไหวอ่ะคงต้องไปอยู่ทาง
เดี๋ยวผมอนุญาต move มาด้านนี้นิดนึงนะฮะ
ด้านนู้นแล้วค่ะคุณอานะคะ เอามาที่หาดใหญ่ถามคุณพีพีนิดนึงมาครั้งแรกเลยหรือเปล่าหรือว่ามาหลายครั้งแล้ว
จริงๆเคยมาเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วครับผม
ครับ
ค่ะ
เป็นน่าจะเป็นงาน fansign ครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบเที่ยวเมืองหาดใหญ่ครั้งนี้เหมือนแบบเราอยู่ในเมืองจริงๆครับ
อ่า
ไหนใครอาสาอยากจะพาคุณ ppkritt ไปเที่ยวบ้างคะยกมือขึ้นหน่อยค่ะ
ใช่ไหมโอ้เยอะแยะแหละ
ว้าวเยอะมากค่ะแล้วแบบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะที่มาร่วมงานเทศกาลอาหารสุดยิ่งใหญ่กับโค้กของเราที่นี่
ในครั้งนี้
ดีใจครับผมเป็นงานเทศกาลอาหารนี่ก็คือจริงๆแบบของโค้กเนี่ยจาก
แน่นอนแต่ตอนนี้ให้พูดแบบทักทายกันทั่วไปก่อนเชิญคุณพีพีเลยค่ะ
อ่า
สวัสดีครับ
ครับ
เบามากไม่ได้ยินเลย สวัสดีแฟนๆชาวหาดใหญ่นะครับ
ว้าวเอาละค่ะวันนี้ถือว่าแรงออก
อ่า
ฮะ
ได้แรงออก
ได้แรงออก
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่า <laughs> ถึงใจเออ
ถึงใจแปลว่าถึงใจ
ถึงใจ
ถึงใจ
ขออีกรอบได้ไหมฮะ
ได้แรงออก
อ่า
ได้แรงออก
อันนี้ได้
อย่างเงี้ยนะ
ได้แรงอกได้แรงอก
อยู่นะ ได้แรงอก
ได้แรง
ได้แรงอก
อก
อ่ะ
อ๋อได้แรงอก
หนึ่งสองสาม
ได้แรงอก
อันนี้ได้อยู่นะ
ใช่ไหมฮะ
เวอร์ชันน่ารักน่ารัก
เวอร์ชั่นแบบน่ารักของคุณพีพีเนาะเอาล่ะ